ได้ยินนักเรียนออกปากว่าข้อสอบยากเฮ็ดกันบ่ได้ ตอนเรียนบ่เคยสนใจ เฮ็ดข้อสอบได้ก็งึดละน้อ หมู่เขาคนที่ขยัน สู้ทนบากบั่นยังหืดขึ้นคอ ซุมที่หลบเลี่ยนละน้อ คือสินั่งจ่อคอท่าขอลอกหมู่ บัดยามสิให้การบ้าน ปากบอกว่าคร้านบ่เอามันดอก บัดยามเทื่อผลสอบออก ปานมวยถูกน็อก ซุมเจ้าจั่งรู้ ตอนเรียนเล่นโทรศัพท์ บ้างก็นอนหลับคุยกันแข่งครู ก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะหนู ถ้าลอกแต่หมู่ครูเว้าบ่ฟัง อยากฮ้องดังดัง นักเรียนเอาหยังน้อเฮ็ดข้อสอบ ที่เขาถามเจ้าคือบ่ตอบ โอ้ยเฮ็ดข้อสอบปานครูบ่สอน ยามครูบรรยาย หรือเจ้าทั้งหลายคาหลับคานอน หรือใจเจ้าไปตะลอน บ่เคยออนซอนติดศูนย์บ่กลัว สิโตนครูแหน่ ยามเจ้ามาแก้ครูอุกใจหลาย คือจั่งโตเราขี้ร้าย เว้าอธิบายบ่เข้าในหัว สิสอนแนวใด เจ้าจั่งสิได้ความรู้ติดตัว สอบเข้าได้แบบชัวร์ชัวร์ บ่ไปกาดัว กามั่วโซถิ่ม